ครับผมวิถีพราน Channel สวัสดีครับผม ครับผมมื้อนี้พาอัปเดต มาเบิ่งมาชมครับผมเชลยป่า อายุกรงก็ประมาณเดือนหนึ่งครับผมจากคลิปที่แล้วที่อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ครับผมมื้อนี้ล่าสุดก็เชื่อง ก็บ่ถือว่าตื่นบ่ถือว่าแหบ่ถือว่าแคะแฮงครับ ก็เข้าใกล้ได้ระดับหนึ่งครับ เริ่มจะสดใสขึ้นมาครับ จากที่เอามาปล่อยแบบบิน ส้นก้งตั้มก้งครับผมพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งมาชมครับ อาการล่าสุดก็จะประมาณนี้ครับผม อาหารก็ มีข้าวสารแหน่มีข้าวสุกแหน่ ข้าวเปลือกครับผมกับอาหารหมู นม อาหารหมูหน่อย นี่นะครับ สีสันเริ่มสดใสแล้วครับเริ่มจะสวยครับ ถ้างอนตั้งกว่านี้น่าจะคันครับผมว่า ตัวแม่นี่ ตัวแม่น้ำหนึ่งครับตัวแม่ เริ่ม ชักอาการเป็นแบบใดหน้าซีดเข่าซีดเข่าครับนะ ต้องฉีดยาแล้วครับ ตัวผู้นี่ก็ไล่จิกไก่แม่ มีวิธีแก้แบบไรแนะนำหน่อยเด้อครับผมเนี่ย อัปเดตให้เบิ่งให้ชมเรื่อยๆครับผม ครับผมวิถีพราน Channel ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นก่อนใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องวิถีพราน Channel นำแน่เด้อครับผม สวัสดีครับผม